วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น skin เตียวเซี้ยนสุดโกงครับ ซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับผม skill สองของ skin นี้นะครับมันเนียนตามากๆนะครับมันมองไม่ออกว่ามันเป็น skill หนึ่งหรือว่าเป็น skill สองครับ และฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่ค่อยชินกับสีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับผมส่วนมากเนี่ยจะชินกับสีเอฟเฟกต์ที่มันเป็นสีขาวสีฟ้านะครับผมแต่ skin นี้เอฟเฟกต์มันเป็นสีม่วงสีออกน้ำเงินม่วงนะครับผมซึ่งมันมองยากครับแล้วมันก็ไม่ชินตาครับผม แล้ว skin นี้นะครับก็มันเป็น skin limited นะครับผมซึ่งคนก็มีน้อยนะครับผมซึ่งผมเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับก็เลยมาลอง test ใน rank ดูนะครับผมรู้สึกว่ามันโกงมากนะครับ skin นี้สำหรับใครที่ใช้ skin นี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะกำหมัดแล้วนะครับผมว่าผมเอามาเปิดเผยทำไมนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบ่งปันความรู้แล้วกันนะครับผมแล้ว skin นี้มันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับมันเป็น skin limited นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft เกมนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราไม่ชอบตัวอะไรบ้างนะครับเราไม่ชอบลิงไม่ชอบฉีไม่ชอบบีแจนนะครับผมส่วนมวยเนี่ยอ่ะมวยแพ้ทางเรานะครับผมเพราะว่าเรามี skill สองนะครับที่จะกันหมัดของมวยได้นะครับแล้วก็มี skill slow มี skill แช่แข็งนะครับผมซึ่งมวยจะเล่นยากนะถ้าเกิดเจอเรานะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็แก้ทางเซริก้าด้วยนะครับผมเซริก้าตั้งป้อม ulti ไม่ได้นะตั้งป้อมเจอเราแช่นะครับผมได้ง่ายๆเลยนะครับก็เขาอาจจะเอามา combo กับบีแจนแหละนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมนะครับผมว่าเกมนี้จะสนุกสักแค่ไหนนะครับสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทมี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบหน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม rov อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ skin สุดโกงของเตลเซียนนะครับผมเป็น skin ที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin limited นะครับ skin นี้เนี่ยความโกงของมันอยู่ที่สีเอฟเฟกต์ skill ครับมันเป็นสีม่วงเข้มนะครับผมแล้วก็มองไม่ออกหรอกว่าเป็น skill หนึ่งหรือว่า skill สองแล้ว skin แล้วสีของมันเนี่ยจะแปลกไปจาก skin อื่นเลยเพราะว่า skin อื่นจะเป็นสีขาวสีฟ้ากันถูกไหมอ่าตรงนี้เราไล่ตีธรรมดาไปได้เลยนะครับผมไล่ตีอ่ะแล้วมัน flick สวน flick สวนผมก็แช่ดิแช่ไม่โดนไม่เป็นไรครับผมตีธรรมดาก็ได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันตีร่วมด้วยช่วยกันตีครับผมตรงนี้ตีอย่างเดียวครับเลือดเราไม่ลดเลยนะครับผมและตัวของเราเนี่ยคือ มันแก้ทางมวยได้ด้วยนะครับผมมันมี skill สองนะที่เอาไว้กันหมัดของมวยนะครับ เพื่อนเวทครับผมเพื่อนเวทเราไปฮะตรงนี้ slow ไปครับตามไปแช่แว็บหนึ่งทีแล้วแช่โดนครับผมแล้วเอาโต้แท็กเก็บ kill ไปครับตรงนี้ passive ของเตียวเซียนนะครับผมถ้าเกิดเราแช่ด้วย skill สองโดนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมแช่ไปก่อนแช่ไปก่อนแช่แล้วก็ตีแช่แล้วก็ตีแล้วแช่ดักแล้วก็ skill อีกหนึ่งทีครับผมเก็บ kill ไปอีกนะครับผมตรงนี้ ผมบอกก่อนเลยนะครับ passive ของเตียวเซียนเนี่ยคือโล่นะครับโล่เนี่ยจะกันความเสียหายทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งของเตียวเซียนเนี่ยจะทำการ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม skill สองเนี่ยจะทำการแช่แบบนี้นะครับผมศัตรูจะติดแช่แข็งนะครับแล้วก็โดนความเสียหายแรงขึ้นด้วยนะครับผม โดนทั้งการโจมตีธรรมดาของเตียวเซียนหรือว่า skill หนึ่งหรือว่า ulti นะครับผมวิธีการ combo ก็คือเราจะไปต้องแช่ให้ได้ก่อนพอแช่โดนแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยตามด้วย skill อื่นนะครับ เดี๋ยวในเกมนี้ผมจะมาสอน trick ในการเล่นเตียวเซียนด้วยนะครับผมการอ่านเกมการดักพุ่มนะครับผมเราควรจะดักยังไงให้มันมีประสิทธิภาพนะครับผมตรงนี้เราเดินเติมก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเลเวลสี่แล้วนะครับแล้วลิงมาอย่างนี้เราก็แช่ดักครับผมแล้วตามด้วย ulti ครับเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ทุกคนดูสิเอฟเฟกต์ skill ดิ มันจางมากเลยนะครับผม ulti ก็จางครับ skill หนึ่งก็จาง skill สองก็จางนะครับผม อ่ะแล้วแช่ไปดิทุกคนก็ติดแช่ครับตรงนี้ <laughs> แช่โคตรง่ายครับคือมันไม่ทันระวังตัวนะครับผม แล้วเราก็แช่ดักด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยในการเล่นเตลเซียนเนี่ยคือเราต้องอ่านการเดินของเขาให้ได้นะครับแล้วเราก็แช่ดักนะครับเดี๋ยวผมจะลองดักตรงนี้ดูเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยต้องการเอา dark นะครับแล้วมาจริงครับผมก็แช่ไปครับตีธรรมดาตีธรรมดาตายอย่างช้าๆนะครับ คือเราเนี่ยได้มังกรมาแล้วใช่ไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องเอา dark ครับผมเราก็แค่มาดักก่อนเราเคลียร์ก่อนดักก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เปรียบแล้วนะครับพอมวยตายนะครับการเงินก็จะ drop นะครับผมแล้วเขาก็จะเดินเกมไม่ได้นะครับ ก็เช็คพุ่มหน่อยนะครับผม เพราะว่าป่าเขาหาอยู่คนเดียวนะครับแล้วตรงนี้เราเดินมาปิดฉี่ครับฉี่กำลังบวกแบบเพลินๆแล้วเรามาแจมครับผมซิลก็มาแจมด้วยครับตรงนี้ เก็บ kill ไปได้ครับขากลับเดินระวังนิดนึงนะครับเพื่อ มวยเนี่ยจะดักเรานะครับผมแต่ว่าซิลเนี่ยเดินแบบไม่กลัวนะทุกคน แต่ <laughs> ผมไม่กลัวนะโดนมาหนึ่งหมัดครับไม่เป็นไรเห็นไหมเรามี passive ครับทุกคน มวยใช้ ulti ไปแล้วนะครับเท่ากับว่าเขาจะ combo เราไม่ตายแล้วนะครับผม เราทำการเดินหลบฟ็อกนะ แล้วก็เอ้ยเรา warp ได้ปะข้างล่างอ่ะ อ่าแล้วกำลังแช่กำลังนั่งอยู่เลยดิกำลังนั่งอยู่เลยดิกดล้างเหรอกดกดล้างก็ไม่รอดอยู่ดีอะดิผมมีสองแช่ทุกคน อุ้ยเพื่อนเพื่อนไปสุดว่ะ กิวไปเฮ้ย แช่ดักนี่แช่ไกลไปหน่อย ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะต้องสไลด์ตัวเองเข้าป้อมนะครับผมแต่ว่าผมแช่ไกลไปหน่อย ไม่เป็นไร เราวิ่งกลับไปเคลียร์กลางก่อนเลยนะครับผมเคลียร์ก่อนเล่นก่อนนะครับยึดคติตรงนี้ไว้ มันจะมีใครหรือเปล่าใช่ไหม ผมตอดเอ้ย ใจเย็นเพื่อนเอาจริงเหรอ แล้วผมแช่ได้ไงแล้วผมใส่แล้วผมใส่ไงแล้วผมใส่ไงมาดิ เอ้ยเอาด้วยเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้มวยมันมันข้างไปแล้วนะครับผมตอนนี้ คือก็คิดว่าน่าจะเอาผมได้อะแต่ว่า ผมถึกไงอยู่ในป้อมด้วยไง เพื่อนบอกปิงหมดทุกคน แต่มันต่อยเทลเราล่วงเลยนะครับ เดินมาอยู่ครับตรงนี้ เตะเข้าไปเอเบอรี่ skill หนึ่ง รอครับรอเอ้ยไม่อยากกระบอกเอ้ยมีบูใช้ อย่างนี้ก็ฟิน พอได้ไหมอะนาย เออนี่แหละรางวัลตอบแทนคนเก่ง ทำเกมขนาดนี้ไม่ให้บูได้ไงต้องให้รางวัลหน่อยเข้าใจไหมเพื่อน อย่าไป เอ้ยฟิลนาย เป็นไปหรือเปล่า ดูถ้าดูจาก minimap นี่คือเข้าไปในป้อมเลยนะทุกคน รอครับรอ จะไม่เปิดตัวเปิดใจตรงนี้ นิ่งไว้ฮะ จะทำอะไรวะจะเรียกรวมตัวเหรอหรือว่าอะไร แล้วมาแล้วไงเหยื่อของเรา เรียบร้อยฟีกหลบครับผมตรงนี้แล้วจ่ายด้วย skill หนึ่งปั๊บเรียบร้อยเก็บ kill ครับ กลับบ้านก่อนครับผม อุ้ยกด skill ulti ไวไปหน่อยนะครับ <laughs> กลับไปไม่ทันไม่ดิกลับไปก่อนนะครับผม ผมชอบเอฟเฟกต์ของโล่ดีนะมันมันดู dark ดีนะครับผมมันมีแบบ เส้นๆรอบๆโล่ด้วยนะครับผม มาดูแบบ เวทน้ำแข็งอ่ะมันเป็นแบบจอมเวทสายมืดนะครับผม เดี๋ยวคนดูลิงนะลิงน่าจะโดนผม แต่เขาเห็นผมว่ะดักไม่ได้นะครับอย่างงี้ ลิก้าเดินเห็นครับ เคลียร์ไปเคลียร์ง่ายครับ skill สองก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งอ่ะประมาณนี้ บูกำลังจะขึ้นนะครับผมจะคุมบูไปก่อน แช่ไปดิ โดนโดนนะโดนนะโดนปะวะ ไปก่อนแล้วกันผมอะทุกคนเห็นอะไรไหมครับ wave ล่างกำลังจะชนนะครับผมก็ดักเลยครับมาแล้วครับผมคนอยากเคลียร์ wave ครับผมหนึ่ง kill ฮะตรงนี้ <laughs> แต่ก็ประมาณนี้นะวิธีการอ่านเกมนะครับผมคือเราพยายามดักพุ่มสูงๆอะดักพุ่มที่เขาแบบ คิดว่าเราจะไม่มาดักนะครับผมแล้วแบบ เลนล่างมันจะมาชนเนี่ยมันจะต้องมีคนมาเคลียร์เลนนะครับผมแล้วก็คีปากกำลังจะขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ลิงจะเข้ามานะครับผม อันนี้ก็วิธีการอ่านเกมนะครับ ดักครับผมดักเหมือนเดิมไม่ต้องโชว์ตัวครับเรารอซ้อน วิน่าเสียดายว่ะผมไม่น่ารีบ skill เลย ถ้าเกิดเก็บ skill สองไว้ใส่เซริก้านี่ไม่น่ารอดแล้วนะครับแต่ว่าบิจันก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับผม เราดักเหมือนเดิมครับตรงนี้ ยืนซ้อนครับ ถ้าเขาใส่เราก็แค่ใส่ครับ skill เราแรงอยู่แล้วนะครับผม นี่นะ skill เข้าไป skill เข้าไปลำหมดทุกคน ลำเซิงอยู่ข้างใน เรารอแช่เพื่อนแล้วนะเผื่อลิงเข้ามา ถ้าลิงจะเข้ามาปุ๊บอืม มันไม่มาว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Evil Secret เลยนะครับผมเอาแบบแรงๆไปเลยนะลด cooldown ไม่ต้องเลยครับผม แบบแรงๆไปเลย ดักครับ ลิงมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมตาม step ท่านแน่มันไม่โดนแข็งผมผม flick ตามไงประเด็นน่ะ พยายามดักสูงๆอย่างที่ผมได้บอกนะครับผม ปุ่มที่เขาไม่คาดคิดว่าเราจะดักนะครับตรงนี้แช่ไปก็ตีก็ตีครับผมแล้วมันผลักแล้วมันผลักผมก็แช่แล้วผมก็ตีแล้วผมก็ skill หนึ่งเก็บ kill มานะครับแล้วมวยเข้ามีอีกเฮ้ยมวยนาย นายห้าวเหรอ เอ้ย นึกว่าจะสวนผมแต่มันไม่สวนไง มาดิ <laughs> skill โคตรแรง ไอ้ช็อตเมื่อกี้นี้เห็นไหมทุกคนเห็นผมแช่ skill สองกับตัวเองไหม ก็แบบกันเขาสวนนะครับผม เราต้องประมาณแบบอ่านเกมล่วงหน้านะว่าเขาจะทำอะไรนะครับผม เราตีไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดักลิงต่อลิงเนี่ยอาจจะมาเคลียร์กลางครับผมแต่ว่า skill สอง cooldown ช้ามากลิงมาแล้วนะทุกคน ปึ๊บเรียบร้อยเข้า เข้าล็อกครับผม <laughs> เห็นไหมการอ่านเกมนะครับง่ายๆเลยนะ แล้วเพื่อนเข้าไปชน ฟิลบอกว่าหายตัว <laughs> เดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้นะครับ เซริก้านี่คือบ่นไม่หยุดนะครับผมคือ มันเจอดักแบบนี้มันก็มันก็ยากนะครับผม แล้วคือผมเกมได้เปรียบอะ โอกาสที่ผมจะดักพุ่มสูงๆเนี่ยมันมีสูงมากนะครับดักพุ่มที่เขาคิดว่าแบบ ไม่คิดว่าเราจะอยู่อย่างเงี้ยคือเราก็อยู่อะ แล้ว timing ผมมันมันดีด้วยแหละแล้วลิงมันลิงมันซวยคือเอาง่ายๆผมผมดักแล้วผม เจอตลอดไง <laughs> มวยจะต่อยนะฮะ นิ่งไว้ทุกคน มีคนเข้ามาไหม แหมนึกว่าจะมีคนชาร์จหลุม ให้รู้หมด นี่แหละ skill เข้าไป อุ้ย อีซิล กล้ามาก เพราะว่า เราตามนายไม่ได้ดิ เรก้ายิงแรงนะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นไป เคคีปครับเอาเลือด เราฆ่าคีปได้เราจะได้ดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ออกคาถาดูดเลือดมาแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์บูครับผมตรงนี้ ตีแบบชิลๆสบายๆคลายเครียดครับผม
จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ตอนนี้ผมเพิ่งเห็นสกอร์ผมแล้วเนี่ยสิบสี่ศูนย์เก้า ตายศูนย์ ฝั่งนู้นมีลิงมีบีแกน มีมวย แล้วก็มีฉี่ปะล้วงเราไม่ได้ <laughs> เกมนี้เรายืนดีจัดนะครับ เออเราดักได้นะทุกคน แต่มวยมัน ไม่เอาดีกว่า มวยมันเดินตามผมมานะครับไม่อยากเสี่ยง มันโหดเพราะว่า มันเป็น skin นี้ด้วยหรือเปล่า มันมันดูแช่ง่ายไหมทุกคนเออมันดูแช่ง่ายนะ skin มันแบบโคตรเนียนอะ ดูดิดูสีมันดิ มองไม่รู้หรอกทุกคนว่าเป็นอะไรแต่หลบไว้ก่อนอะ <laughs> บางทีมันเจอ skill หนึ่งแล้วคือมันก็หลบนะ
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักร
นี่แน่ skill หนึ่งเข้าไป
ไปกันนะ
อย่างแรงฮะอย่างแรง เราไม่กลับครับผมเรายืนแบบคุมเชิงนี่ skill เดี๋ยวยิงเข้าไปเพื่อน เราคอย skill โซนให้ มันกดล้างเรียบร้อยครับผม แรงมากนะ skill เราเนี่ย ดูดิ สองพันกว่าสามพันน่ะ skill เดียวอ่ะ skill หนึ่งทีนี่มวยแบบแทบร้องไห้ ดักดูได้นะทุกคน ลองดู เพราะว่าบูจะขึ้นถูกไหม มาแล้วครับผมพี่ลิงเดินมุ่งหน้ามาเลยฮะ แล้วผมแช่เรียบร้อยครับผม <laughs> ไม่รอดคึด เออ คือมันเป็นลิงมันซวยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คือแบบคนมันจะเอาบูอ่ะมันก็ยังมีคนมาดักอ่ะ เจอเช็คมั่วๆก็เจอเฉยเจอฉี ตัวหาว่าโปรปะเนี่ย แช่ไปแล้ว ulti ครับผมเก็บสองฮะตรงนี้สิบเจ็ด kill ไปแล้วนะครับผมเกมนี้คือ ผมไม่เคยเล่นเตียวเซียนแล้วได้ kill เยอะขนาดนี้นะแบบเต็มที่ก็สิบกว่าตัวนี่คือสิบเจ็ดเกือบยี่สิบตัวนะครับผม น่าจะเป็นเพราะ skin นะ skin มันค่อนข้างโกงอ่ะทุกคนมันมองยากนะครับ มวยพยายามแล้วนะครับผมแต่ก็นั่นแหละ โชคดีเพื่อนเจอกันเกมหน้าวัยรุ่น จี จี ครับผมเกมนี้ ก็ประมาณนี้เนาะเรามา เปิดเผยความลับของเตียวเซียนแล้วกันนะครับผมมันมีหนึ่ง skin ที่มันโกงอยู่นะครับก็คือ skin นี้แหละ คือจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากได้ skin นี้มานานแล้วผมเคยไปโดนมาเหมือนกันผมมองยากมาก skin เนี่ยแล้วผมก็ไปดูอ๋อมันคือ skin limited นะครับแล้วมันก็ยังไม่มาขายสักที ผมก็รอนานมากเลยนะครับน่าจะเป็นหลายปีอยู่นะครับผมสองปีสามปีได้แล้ว skin เนี่ยเพิ่งกลับมามีมาขายนะครับผมก็เลย จัดเลยนะครับผม skin มันโกงนะ ก็เห็นเห็นอยู่ในในเกมนี้นะก็สิบเจ็ด kill อ่ะทุกคน สิบเจ็ดศูนย์เก้า อ่ะ อย่างเวอร์นะครับ damage สามสิบเจ็ด เปอร์นะครับผมรับ damage ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วม fight ไปถึง ยี่สิบหก เลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครมี skin นี้ลองไปเล่นดูและลองเอามาอวดผมหน่อยว่าฆ่ากันไปกี่ตัวนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show.